เช้าวันศุกร์ที่ สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ พี่ต้อมคนเห็นน่านครับ นี่คือตลาดนัดโคกระบือบ้านห้วยท่างอำเภอปัวจังหวัดน่านนะครับ ตลาดแนวไทยบ้าน เป็นตลาดที่เล็กที่สุดของจังหวัดน่านนะครับ เดินทางขึ้นทางจากตัวจังหวัดขึ้นมาทางเหนืออีก หกสิบห้า กิโลเมตร เปิดทุกวันศุกร์ตลาดนี้นะครับ แล้วก็วันนี้ก็ศุกร์ สิบสาม ก็เป็น lucky number นะครับ เป็นวันที่ฝรั่งก็ถือแต่คนไทยไม่ถือแล้วครับ ก็ lucky number ก็ขอให้เป็นวันที่ได้ขายดีกันทุกคน วันนี้ผมมาสายหน่อยนะครับ วัวก็เข้ากันน่าจะเต็มๆแล้วฮะ ตลาดนี้มีวัวช่วงหลังก็ไม่ถึงร้อยตัวแล้วครับ ก็ เป็นตลาดเล็กมาก แต่ก็มีชาวบ้านมีคนในพื้นที่มาซื้อมา ขายกันคนละตัวสองตัวก็ดีครับ เป็นพื้นฐานของชุมชนอย่างแท้จริงนะครับ เดี๋ยวผมประชาสัมพันธ์นิดหนึ่งวันอาทิตย์ที่ กาดหนองเต่านะครับ ท่านใดจะหาอุปกรณ์วัว เอ่ออุปกรณ์การทำฟาร์มต่างๆ พี่เสริมเพนที่เป็นพ่อค้าขายอุปกรณ์วัว ขายเมล็ดพันธุ์หญ้าขายยาพื้นฐานต่างๆ ท่านก็จะมาเปิดบูธที่กาดนัดโคกระบือบ้านหนองเต่านะครับ ก็เจอพี่ต้อมที่ ตลาดหนองหนองเต่าตามปกติสัปดาห์ที่แล้วผมไม่ได้ไปสัปดาห์นี้ก็คงจะเจอกันตามปกตินะครับ ตลาดหนองเต่านั้นหลากหลายดีวันอาทิตย์นะครับ แต่ตลาดนี้มีแต่แนวไทยบ้านไทยบ้านพี่น้อง เอาตามพี่ต้อมไปดูตลาดบ้านห้วยทางวันนี้กันครับ อ่าเอาละครับพี่น้องฮะในเฟรมแรกวันนี้พี่ต้อมภูมิใจนำเสนอเลย <laughs> นี่ดูฮะ แม่ แม่พื้นพื้นนะครับ แม่พื้นพื้นสูงประมาณสัก เมตรเมตรยี่สิบเมตรยี่สิบห้าเนี่ยนะแล้วใส่ด้วยพ่อเล่ ใส่ด้วยพ่อเล่เลือดดีๆเข้าไปลูกออกมาแบบนี้เลยฮะทุกท่านดูสิ เนี่ยนี่คือการพัฒนาพันธุกรรมเนาะการยกระดับพันธุกรรมอย่างแท้จริงแบบนี้ เอ่อพี่สมบัติบ้านซ้อฟ้าวนะครับ เจ้าของวัวเปิดอยู่หมื่นสี่พันห้าร้อยบาทสิบสี่ครึ่ง สิบสี่ครึ่งนะครับ อืม เป็นไง อ๋อแม่น่าจะได้ครับเมตรยี่สิบห้านะผมผมยืนอยู่สูงกว่าวัวสวยเลย เนี่ยลูกตัวเมียนะทุกท่านนะเห็นไหมฮะ เอ่อถ้าเราพิถีพิถันในการ ผสมหน่อยหาพ่อที่สายเลือดดีๆหน่อยดึงระดับขึ้นนะครับ ก็ยกระดับได้แบบอย่างนี้เลย แม่ก็งามนะครับ แม่ไม่ขี้เหร่นะ เป็นบัวแบบ ลึกหนาได้ใจเลยเนาะ นี่จ่ายลูกมาแบบนี้เลย อ๋อชอบอะไรแบบนี้ครับ พี่สมบัติเปิดหมื่นสี่พันห้าร้อยราคาให้ต่อลูกสาวนะครับ งามมากลูกเขาสีเป็นสีขาวโอโม่ฮะสีขาวนวลลูกเขานะครับ นวลทั่วตัวแบบนี้เลย นวลอ่อนๆแม่เขานี่ขาวโอโม่เอ้า แม่ภูมิใจนำเสนอเลยคู่นี้ใช้เวลานานนิดหนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยพี่สมบัติบ้านซอยพาวอำเภอเชียงกลางครับ Signature ของตลาดห้วยท่างแล้วก็ตลาดป่าหาดที่เปิดวันอังคารนะครับสองตลาดของอำเภอปัวนี่คือแบบนี้อย่างแท้จริง <laughs> เดี๋ยวนี้ชาวบ้านแปลกนะครับเดี๋ยวนี้หันมาเลี้ยงแบบนี้กันเยอะขึ้นนะครับในพื้นที่นะ อ่า หลังจากที่เราเจ็บปวดกับบัวงามไปช่วงหนึ่ง คู่แม่ลูกราคาหมื่นพันนี่คู่แม่ลูกลูกตัวผู้นะครับ ถ้าเป็นงัวไทยเมืองนี่ลูกตัวผู้จะจะจะออกง่ายกว่าลูกตัวเมียหมายถึงคู่แม่ลูกนะเพราะว่าลูกตัวผู้มันจะแยกขายได้ไวกว่านะครับ หมื่นพัน ตัวนี้แม่เดียวก็หมื่นพันเหมือนกันตัวนี้สูงครับ เทียบกับรั้วดูฮะเกินเมตรยี่ห้าเนาะแม่ ไทยเราเนี่ยนะเนี่ย <laughs> สีแบบนี้สีทุยทุยสีทุยทุยส่วนแม่นี้ความสูงประมาณเมตรสิบเอง คู่แม่ลูกหมื่นพันลูกตัวผู้แม่เดียวก็หมื่นพันนะครับเจ้าของวัวพี่บอล บ้านยูอำเภอท่างผานะครับสามตัวนี้ฮะ งัวของทาง อุ้ยชาติบ้านดอนแก้วตำบลเจดีชัยอำเภอปัว แม่สาวอันนี้เป็นลูกผสมนะครับ นี่ถือว่าหุ่นดี วัวกำลังโตก็ยังบางอยู่ฮะแต่ว่าใช้ได้อยู่หุ่นเขา หมื่นพันราคาเปิดวัวแม่สาวแม่นี้นะครับส่วนตัวหลังนั้นผู้เล่มั่นใหญ่นั่น พ่อเขาเปิดสองหมื่นพันตัวเนี้ย ตัวเล่มั่นขวามือผู้หนุ่มตัวนี้ได้ถึงเม็ด เดี๋ยวผมยืนอยู่ต่ำกว่าวัวมากครับตัวนั้นนะ เนี่ยตัวนั้นนะครับ นั่น น่าจะได้ถึงเมตรสามแต่บางอยู่ครับตัวนั้นนะ สองหมื่นพัน แล้วก็แม่สาวแม่นี้แม่เดียว หมื่นพันอ้าว ประชาติเจ้าของบัวเนี่ยอยู่บ้านดอนแก้วตามเบอร์ที่ผมขึ้นนะครับ น้องชายที่ปีนอยู่บนรถนะน้องวัดบ้านม่วงอำเภอท่างผานะครับก็วันนี้เอาวัวมาขายยังไม่ทันได้ลงเลยเนี่ย อ่ะคุณลุงคุณอาท่านมาซื้อนะครับนี่ ลูกค้าหลักของตลาดแบบนี้ก็ จะได้ชาวบ้านแบบนี้นะฮะท่านมาซื้อวัวไปทำบุญนะครับไปซื้อซื้อวัวไปทำบุญได้สองตัวเดี๋ยวผมจะลองถามราคาพร้อมกันนะครับ เอ่อ ตลาดห้วยท่างนี้ พี่ๆที่ลงมาจากอำเภอทุ่งช้างอำเภอเชียงกลางบนเขาครับบนเขาบนดอยลงมาซื้อกันทุกสัปดาห์แล้วครับแล้วก็เน้นตัวผู้ เน้นตัวผู้นะครับราคาช่วงหลังนี้ท่านจะซื้อกันราคาต่ำหมื่น ตัวนี้ก็คงจะอยู่สัก เดี๋ยวผมเดาก่อนนะฮะ เจ็ดพันเจ็ดพันห้า เนี่ยนะ เออเอา ผมว่าก็ดีนะครับหลายพื้นที่ที่ไม่มีตลาดก็ลองลองทำตลาดเล็กๆแบบนี้ก็ได้ครับเนาะอย่างน้อยก็ เดี๋ยวนี้รถลาก็มีกันทั่วถึงนะฮะ อืม เดี๋ยวลองถามราคาพร้อมกันเดี๋ยว เนี่ยตัวเนี้ยฮะ เจ็ดพันเจ็ดพันห้าอยู่เนี่ยฮะ แม่เท่าไหร่ฮะซื้อเท่าไหร่ฮะ ครับ แปดพันห้า <laughs> พลาดซะแล้วผมอ้าวดีดีครับมันอายุมันได้เนาะ อ๋อแม่เขาซื้อสองตัวแปดพันห้าตัวหนึ่งแล้วก็เจ็ด เจ็ดพันตัวหนึ่ง ดีฮะผูกใกล้ๆผูกจ้อมๆนะครับกระบะเราต่ำกงเราต่ำต้องผูกจ้อมๆ อ่ะถือว่าโอเคครับ นะผู้ขายโอเคราคานี้ถือว่าใช้ได้น้องออสยังไม่ได้ลงเลยวันนี้วัวยังไม่ได้ลงเลยได้ขายแล้วแต่บนรถของน้องออสก็มีอีกเป็น นะฮะดูนะฮะด้วยสายตาก็น่าจะไม่ต่ำกว่าสิบห้าเนาะเต็มรถเลยครับนั่น น้องออสอยู่บ้านม่วงอำเภอท่างผานะครับ ตัวละขวามือตัวขาวเนี่ยสี่พันนะครับตัวน้ำตาลนี่โตขึ้นมาหน่อยสี่พันห้า มาน้องต่อบ้านปางปลูกอำเภอสองแควสี่พันสี่พันห้าครับแบบนี้ก็ ชอบงัวต่ำห้าพันนี่ต้องน้องต่อเลย <laughs> ท่านจะมีแหล่งซื้อนะครับเอามาทีนี่เป็นสี่ห้าสิบตัวนะครับผูกอยู่ริมถนน สายทางผาเชียงคำครับทุกท่านนะอยู่บ้านปางปลูกอำเภอสองแควสี่พันสี่พันห้า ผู้หนุ่ม นะครับผู้หนุ่มน้อยสองตัวเอาแล้วก็ใหญ่ขึ้นมาก็มีนะครับน้องต่อ นี่ ตัวเทาๆนี่เจ็ดพันห้าส่วนแม่สาวสีขาวนะห้าพันแปดนะเจ็ดพันห้าห้าพันแปดถ้าใหญ่สุดของน้องต่อนี่ ผมว่าตัวเนี้ย ฟังได้ราคาเลยนะตัวนี้นะครับแปดพันนะดูสิ ตัวนี้ได้ถึง ไม่ถึงเมตรยี่สิบห้าหรอกครับเมตรยี่สิบนี่ได้นะดูฮะเป็นวัวลูกผสมด้วยนะตัวนี้นะ เอาแปดพันอ่ะดูตัวนี้นะตัวที่จ้อง ก้มหน้าก้มตาอยู่นี่นะครับแปดพันบาท นะตัวนี้ฟังได้อยู่ราคาเปิด ก็ลองดูฮะแต่สองตัวนี้น้องเขาก็เปิดสองสูงอยู่นะตัวสองตัวซ้ายมือเจ็ดพันกับห้าพันแปด ตัวนี้เปิดแปดพันแล้วก็สองตัวไกลๆสี่พันสี่พันห้า น้องต่อบ้านปางปลูกอำเภอสองแควจังหวัดน่านครับ วันอังคารที่ผ่านมาที่กาดประหาดอำเภอปัวโอ้โหขายดีมากทุกท่านควายนะครับควายขายดีมากโดยว่าควายไซส์นี้แหละครับวันนี้ก็มี มาที่ตลาดนี้นิดหน่อยไม่กี่ตัว ควายตัวนี้เป็นควายน้องกันบ้านนาคำตำบลศิลาเพชรนะครับเปิดอยู่ แปดพันแปดร้อย บาท แม่ แม่ไม่ใช่แล้วผู้หนุ่ม ผู้หนุ่มสูงประมาณสัก เมตรหรือหย่อนหน่อย แปดพันแปด นะครับแบบนี้นะ อืมแล้วก็ถ้าเป็น วัวบามันหนุ่มตัวนี้สูงเมตรยี่สิบห้าเลยตัวนี้นะหมื่นสองนะครับหมื่นสอง ผู้หนุ่มตัวนี้นะแต่ไฮไลท์ของน้องกันคือคู่นี้ นี่วัวลูกผสมบามัน ดูหุ่นแล้วกันนะตัวที่ขวางเราเนี่ยนะ <laughs> ทั้งหุ่นทั้งสีผู้หนุ่มตัวนี้นะ อ่า คู่นี้น้องกันเปิดอยู่หมื่นเก้านะครับ ตัวที่ขวางนี่ ตัวที่ขวางนี่แบบกินเลยฮะ อืมตัวเก้าพันห้า คือตัวนั้นแพ้สีอย่างเดียว สูงประมาณตัวละเมตรสิบเซนนะครับแต่เนี่ยดูคู่นี้หมื่นเก้าครับ หาบัวเลี้ยงนี่ หาบัวเลี้ยงนี่เอาตรงนะครับมาต่อคู่นี้ไปเลี้ยงเลยเลี้ยงระยะยาวเลี้ยงไปเรื่อยๆผู้หนุ่มสองตัวนี่นะ วัวตั้งลำได้แล้วดู หมื่นเก้าอ่ะ เนี่ยนะครับบางทีถ้าเอาเล็กไปเนาะเอาตัวห้าหกพันบางทีไม่ขึ้นนะครับไม่ขึ้นก็เสียก็มีวัวเนาะ หลุดรอดเสียวัวไปตายก็มีอะไรเงี้ยเอาประมาณนี้ หมื่นเก้าคู่นี้นะ ก็กำบัวกำลังตั้งลำได้ หมื่นเก้าหมื่นสองควายแปดพันแปดน้องกันอยู่บ้านนาคำตำบลศิลาเพชรอำเภอปัวครับ มาตลาด ทุกนัดทุกสัปดาห์ไม่ว่าตลาดไหนผมก็จะถ่ายวัวอุ้ยท้วนนะฮะอันนี้พูดตามตรงเลยอุ้ยท้วนนี้จะเปิดราคาตึงๆหน่อยแต่จะได้ขายทุกนัด เพราะว่าอุ้ยท้วนนี้จะเล่นวัวอยู่รูปเดียวรอยเดียว นะฮะ คือรูปเดียวรอยเดียวหมายถึงว่าเนี่ยวัวหนุ่มทั้งหมดไซส์แบบเนี้ยเป็นวัวท่านมีอยู่ที่คอกอีกสามสิบเลย แบบเจ้าตั้งแต่ตัวดำนี่นะตัวละหมื่นนะครับแบบนี้นะอ่าท่านก็จะ ให้ต่อได้ประมาณสักพันหนึ่งอะไรเงี้ย ขายดีทุกนัดครับ นัดละสองสามตัว <laughs> เอาแล้วเนาะตลาดแบบไทยบ้านไทยบ้านตัวละหมื่นหมื่น โตขึ้นมาหน่อยก็หมื่นห้าร้อยนี่พวกนี้หมื่นห้าร้อยนะครับ จะมีตัวเนี้ยหมื่นพัน หมื่นพันนี่ประมาณเมตรสิบนะตัวกลางเนี่ยนะครับส่วนแบบนี้ก็หมื่นห้าร้อย เนี่ย ผู้ท้วนก็จะขายจริงๆอ่ะอยู่เก้าพันกว่าบาทนะ เน้นแบบไม่ผอมอะไรเงี้ยนะเอาเอา ท่านจะได้แนวแบบลูกค้าแบบ ซื้อไป กินเลี้ยงไปอะไรเนี่ยนะแบบนี้หมื่นสามพันห้าร้อยตัวใหญ่สุดของอุ้ยตัวนี้ประมาณเมตรยี่สิบ สีบรรเจิดมากเลยล่ะตัวนี้ สีบรรเจิดมาก อ่ะทุกท่าน ไล่มาตั้งแต่ตัวละหมื่นแพงสุดตัวละหมื่นสามหมื่นห้าสามพันห้าร้อยนะครับอุ้ยท้วนอยู่บ้านฝายมูลอำเภอท่างผาครับ งัวที่วาดบ้านศพกรอำเภอเชียงกลางนะครับนี่พี่วาดก็หายไปพักใหญ่ครับท่าน เอ่อ ไป ซ่อมสุขภาพมา วัวคู่นี้เข้าคู่กันดีเลยล่ะแต่ว่าราคาเดี๋ยวลองถามพี่เท่าไหร่นะพี่คู่นี้ สองหมื่นห้าพันบาทนะครับ หาวัวหนุ่มไซส์ประมาณนี้พี่วาดเลยละท่านจะจับวัวเป็นคู่แล้วก็เอามาขาย ก็ตัวนี้ เขาคู่กันดีเนาะแต่ตัวนี้ประมาณเมตรยี่สิบตัวหลังนี่ ตัวหลังจะลอยกว่าแต่ว่าสูงกว่านะครับท่าน อืมก็เข้าคู่กันใช้ได้แล้วล่ะ ซาวห้า อ่าแบบนี้ก็อยู่ที่ราคาต่อนะวัวสมบูรณ์ดีแล้วกีบงามดีด้วยทั้งคู่นะกีบเล็กๆนี่ กีบเล็กๆยืนคมๆสองหมื่นห้าพันบาทผูกอจออยู่ท้ายรถตัวเองเนี่ยพี่บาทอยู่บ้านสุขกรอำเภอเชียงกลางครับ เท่าไหร่ครับท่านเท่าไหร่ฮะ
ตัวละสองหมื่นครับ
ฮ้อยเชียนอยู่บ้านป่าลานอำเภอปัวตำบลปัวนี่แหละครับท่านเอาวันนี้เอา ลูกผสมบีบหนึ่งตัวลูกผสมมั่นหนึ่งตัวนะครับตัวนี้เป็นลูกผสมมั่นว้าว บอกราคาพวกเราเมื่อกี้ถามราคาก่อนเลย ป้าที่ตัวแข้งขาเนาะตัวนี้กิน ตัวสองหมื่น อืมนี่แหละสไตล์น้อยเชียนคือจับวัวมีทรงหน่อยนะครับจับวัวมีทรง ทั้งผู้ทั้งแม่ท่านจะจับวัวที่ดู ดูงามๆว่างั้นเถอะนะครับเนี่ยดูตัวนี้แข้งขาย่นกำลังโตเลยตัวนี้ปื๊ดแน่เลี้ยงให้ดี ตอนนี้ได้เมตรสามแล้วนะตัวนี้นะสองหมื่นนะครับตัว ตัวลูกผสมบีบก็ ตัวนี้เป็นบีบมั่นนะ ก็มีหลายท่านทางภาคกลางโทรหาผมว่า ท่านให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ว่าเทียบกันระหว่างพ่อที่เป็นบีฟกับพ่อที่เป็นเล่บอกว่าพ่อที่เป็นบีฟนั้น ให้ลูกที่โตไวกว่านะครับอันนี้ก็เป็น เป็นประสบการณ์หลายๆท่านนะเดี๋ยวนี้ภาคกลางโดยเฉพาะแถวอุทัยเดี๋ยวนี้เลี้ยงบีฟกันเยอะ ตัวนี้ก็สองหมื่นนะครับบีฟมั่นบีฟมั่นเมตร ไม่ถึงเมตรสามมันตัวนี้เมตรยี่สิบห้านะครับ <laughs> หุ่นนี่กินเลย อ่ะฮ้อยเชียนมีวัว ทรงดีๆอยู่ที่บ้านอีกเพียบเลยลองโทรหาท่านดูก่อนนะครับ มาดู ควายลุงเพชรบ้างนะครับ ลุงเพชรวันนี้มีทั้งวัวทั้งควายมาขายทุกท่านนะครับเอาดูวัวก่อนนะมาขวางอยู่ตรงนี้พอดี แปดพันห้าร้อย ครับแบบนี้แม่สาว ตัวนี้เป็นลูกผสม อะไรดีฮะทุกท่านถ้ามีเล่กับ เล่ไทย นะครับเล่ไทยคงไม่ใช่ไม่ได้ไม่ไม่มีบีบมาฮะ สูงประมาณเมตรยี่สิบเซนนะครับอันนี้ใช้ได้นะ หน้าเขาออกไทยนิดหนึ่งแต่ทรงแต่หุ่นใช้ได้เลย แปดพันห้าร้อย นะครับ แปดพันห้าร้อย ตัวนั้นก็เหมือนกันตัวนั้นบ้านบ้านเมืองเมือง อ่า ตัวนั้นลุงเพชรเปิด เจ็ดพันเจ็ดร้อย ตัวนั้นนะ บ้านๆเลยตัวนั้นเอาดูทั้งวัวทั้งควายแล้วกันนะครับลูกค้าเข้าแล้วหมื่นเจ็ดพันควายคู่แม่ลูก ควายคู่แม่ลูกสายเลี้ยงนะครับหมื่นเจ็ดพันได้ไหมตัวนี้ราคาให้ต่อก็ เปิดราคากลางๆเหมือนกันนะนะ คู่แม่ลูก เลี้ยงควายนี่ถ้าจะเลี้ยงระยะยาวเอาคู่คู่ที่มีลูกติดไปเลยดีกว่านะครับ คู่ที่มีลูกติดไปเลยดีกว่าเพราะว่าควายนี่ บางทีจับสัตว์ก็ยากหาพ่อพันธุ์ก็ยากนี่นี่ลุงเพชรนี่อ้าจะถูกควายสกายชิก น้องจะไปจกก้มงั้นนะลุงเพชรเอ้ย นี่นี่ลุงเพชรท่านนี้แหละฮะ อ่า ส่วนคู่วัวนี่ก่อนนะอันนี้เป็นคู่แม่ลูกลูก ลูกตัวเมียอันนี้หมื่นสอง หมื่นสอง วัน ที่เอ่ออังคารที่ผ่านมาที่กาดประหารที่ลุงเพชรขายดีมากขายจนโอ้โห แม่ สุดๆนะครับขายดีสุดๆมีแม่สาวมีแม่สาว สายเลี้ยง นู่นสองตัวอ้าวทุกท่าน ผมก็ ผมเดี๋ยวผมขึ้นเบอร์ลุงเพชรไว้นะครับพอดีเนี่ยฮะเพื่อนๆในห้อยเข้ามุงกันนี่เลยค่ะนี่อ่ะตามเบอร์ที่ผมขึ้นนะครับทุกท่านทั้งวัวทั้งควายครับผม ควายคู่นี้นะครับ ควายสายเนื้อไซส์ไซส์กลางๆนะครับก็มี เอ่อพี่ชาวบ้านเขามาต่อรองกันแต่เช้าแล้วครับแต่ยังไม่ออกนะควายของทางผู้ช่วยหมากบ้านวังว้าอำเภอท่างผาตัวที่ขวางหน้าตัวหน้านี่หมื่นเจ็ด นี่ หมื่นเจ็ดตัวนี้นะครับเมตร เมตรสาม เมตรสามหรือเมตรสามหย่อนหน่อยเลยละครับตัวนี้นะตัว ขวามือตัวเล็กนั่นหมื่นห้า ราคาควาย นะครับราคาควาย นี่ฮะทุกท่านฮะ <laughs> ควายที่เลี้ยงในพื้นที่ราคาประมาณนี้ กลับกลายเป็นว่าเดี๋ยวนี้ถ้าดูแล้วก็ เอ่อ ควายที่ชาวบ้านเลี้ยงในพื้นที่จะถูกกว่าควายที่มาจากต่างจังหวัดด้วยซ้ำไปนะฮะแต่ว่า มันไม่ได้มีจำนวนเยอะนะฮะที่ที่จังหวัดน่านเนี่ยคนเลี้ยงควายน้อยทุกท่านเอ้าตัวใหญ่หมื่นเจ็ดตัวเล็กหมื่นห้าตัวนี้ประมาณ ตัวนี้ก็เกือบเมตรสามอะ ตัวนี้นะเกือบเมตรสามตัวนั้นเมตรสามได้ฮะมองมอง มองดีๆแล้วก็เอาลองดูฮะของผู้ช่วยหมากท่านอยู่บ้านวังว้าอำเภอท่างผาครับ นี่พี่เอกบ้านดูครับพี่เอกบ้านดูก็เอาควายมา สองตัว นะฮะแม่สาวหนึ่งตัว ตัวหลังตัวใหญ่นั่นน่าจะเป็นแม่มารนะทุกท่านนะเดี๋ยวช่วยช่วยกันดูครับดูเครื่องเขาดูอะไรแล้วได้หมดแล้วนะ อ่า พี่เอกบ้านดูเปิดไว้ตัวนี้นะตัวเล็กเนี่ยครับหมื่นห้าร้อยแม่สาวแม่นี้นะครับหมื่นห้าร้อยความสูงก็ประมาณสักเมตรสิบเมตรสิบห้า แต่ตัวนี้น่าจะท้อง นี่ดูทรงเขาทุกอย่าง ท้องแน่นะครับแบบนี้นะ น่าจะลูกแรกด้วย อืม เนี่ย แม่นี้พี่เอกเปิดเท่าไหร่นะพี่แม่ใหญ่ หมื่นเจ็ดพันห้าร้อยอ่ะสองตัวนะครับพี่เอกอยู่บ้านดูตำบลพญาแก้วอำเภอเชียงกลางครับผม วันนี้พี่ปังได้เล่แบบ นี่ดูแล้วกันฮะทุกท่านนะเดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวว่าผมพูดเกินความจริงสุดยอดไหมแม่สาวนะครับ โอ้โหตัวนี้ เอาไปปั้นเลยฮะอย่างเงี้ย นี่พี่ปังบอกเราแล้วนะตัวนี้เก้าพันกว่ากว่าเท่าไหร่พี่ เก้าพันห้าเรียกอยู่เอาแม่สาวแม่นี้ประมาณเมตรยี่สิบแล้วนะครับ โอ้โห เล่นี้ ท่านใดชอบเล่นี้ต้องท่านเลือดระดับนี้เอาไปเถอะครับนี่ เมตรยี่สิบแม่สาวนะครับอืม เก้าพันห้าร้อยบาทตัวนี้เท่าไหร่ครับตัวตัวเล็กเท่าไหร่พี่ ตัวตัวนี้อะไร แปดพันห้าร้อยบาทตัวนี้ประมาณสักเมตร ตัวนี้ประมาณสักเมตร สิบเซน เมตรสิบเซน แปดพันห้าเก้าพันห้า เอาทั้งคู่ก็หมื่นแปด ของงามดูบรรทายให้เลย ว้าวเป็นไง คือโอกาสนะพี่น้องนะตอนนี้ท่านใดที่ชอบเล่นี่คือโอกาสจะได้เห็นราคาวัวแบบเล่แบบนี้ครับ ก็ ก็ท่านใดยังเลี้ยงระยะยาวอยู่แล้วก็เอาไปปลูกปั้นก็ลองดูฮะ สองตัวถ้าเอาทั้งคู่นะครับหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยถ้าเอาเฉพาะตัวนี้ก็เก้าพันห้าตัวหลังแปดพันห้าครับ อ่าตลาดแบบไทยบ้านไทยบ้านก็ แม่ตัวนี้นี่มี มี เอ่อผู้มาถามซื้อนะครับท่านลงมาจากบนดอยนะครับถามซื้อพี่ตู่ให้ราคาแล้วสองหมื่นนะครับก็ยังไม่ตกลงกันอยู่นะตัวที่พี่เขาจับเชือกอยู่นี่นะพี่เขาจะเอาสองหมื่นกว่า โอ้โหตัวนี้ เกรดพ่อพันธุ์เลย เกรดพ่อพันธุ์สายนี้เลยล่ะดูแล้วกันนะ อืมเนี่ย ไม่แน่ใจว่าตัวนี้จะออกน่าจะได้ออกกันวันนี้ต่อกันจริงจังอยู่นะครับเอา อ่ะทุกท่าน อีกนิดเดียวพี่ตู่มีพวกคู่เล็กคู่น้อยเพียบเลยนะครับคู่เล็กคู่น้อยคู่ละหมื่นห้าร้อยหมื่นพันเนี่ยฮะงัวไทยเมืองล้วนๆสาม สี่คู่อ่ะทุกท่าน สี่คู่แม่ลูกลูกตัวผู้มีลูกตัวเมียมีนะซ่อนกันอยู่งั้นนะ ครับ อ่า ฝั่งนี้ก็ใช่ของท่านทั้งหมดนะนี่นี่แบบนี้ อ่าคู่นี้หมื่นพัน นะหมื่นพันอันนี้เก้าพันห้านะครับไล่ไปเรื่อยๆนี่ทั้งหมดเลยฮะ ทั้งหมดเลย ตัว แม่ใหญ่ๆตัวเดียวเนี่ยหมื่นพันเอง เอ่อผมเคยถ่ายตัวนี้เมื่อ ประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์เนาะจำได้เลยเนี่ยเพราะว่าเนี่ยโครงสร้างเขาแจ๋วนะไปเลี้ยงมาก็สมบูรณ์ขึ้นนะทุกท่านนะ โครงสร้างเขาแจ๋ว อืม หมื่นพันนะตัวนี้นะครับคงจะเป็นแม่ท้องว่างแน่ๆสูงได้อยู่เมตรสามเลยละ หมื่นพันเนี่ยพวกคู่แบบเนี้ยหมื่นห้าร้อย แต่เฉพาะคู่นี้หมื่นพันนะครับลูกตัวผู้ อ่า ก็เดี๋ยวนี้ในห้อยทั้งหมดในตลาดก็หันมาเล่นงัวแนวไทยพื้นเมืองกันหมดแล้วล่ะครับมันจะออกออกง่ายกว่า วัวงามนะครับลองโทรหาพี่ตู่นะครับพิกัดท่านอยู่บ้านใหม่ชัยเจริญตำบลสถานอำเภอปัวครับ ไซส์นี้แบบเนี่ยไซส์ที่ผมถ่ายนี่พี่เกียงนะครับบ้านฝายมูลอำเภอท่าผามีเยอะเลยครับ ราคา อยู่ระหว่างหมื่นห้าพันห้าร้อยตัวนี้หมื่นแปดพันห้าร้อย คือตัวหลังนะหมื่นห้าพันห้าร้อยมีเยอะเลยครับทุกท่านนะท่านใดที่จะคัดวัวเข้าขุนนะครับ คัดวัวเข้าขุนได้เป็นพ่วงเลยละ อืมพี่เขาเก็บไว้เยอะแล้วตอนนี้ก็ ตอนนี้พี่เกียงบอกหยุดซื้อก่อนเพราะมันเยอะเกินนะ <laughs> เมตรสามได้เลยนะตัวดำเนี่ยนะ นี่อายุแบบนี้ สิบแปดครึ่งนะครับตัวหลังนี่ก็ เล็กกว่าหน่อยหนึ่งสิบห้าครึ่ง ตัวนี้นะครับสิบห้าครึ่ง เนี่ยแบบเนี้ย เอาท่านใดมาคัดวัวไปขุนนะครับไซส์ กลางขึ้นใหญ่พี่เกียงมีเยอะเลยครับวันนี้ท่านมา ไซส์ขุนนี่สองตัวนะครับสิบแปดครึ่งสิบห้าครึ่งแบบนี้หมื่นเดียว หนึ่งหมื่นบาท วันที่นี้พี่เกียงท่านก็คงจะขนพวกวัวไซส์ขุนไปที่กาดหนองเต่าครับทุกท่านเดี๋ยวเจอกันเยอะๆที่นั่นนะฮะ แบบนี้หมื่นเดียวนะครับแล้วก็แม่แม่นางแม่นี้เป็นลูกผสมอยู่นะครับหมื่นสองพัน เป็นลูกผสมอยู่เนาะ เนี่ย ดูท้องดูได้หน่อยๆเอ้า ท่านใดชอบไทยใหญ่หรือว่าลูกผสมนิดๆหน่อยๆหมื่นสอง แบบนี้ไม่รู้จะจบที่เท่าไหร่ดีนะทุกท่านเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ จบหมื่นจบหมื่นมันก็คนขายก็อึดอัดเนาะ <laughs> เอาราคาเปิดหมื่นสองสูงเมตรสามเลยนะครับตัวนี้นะสูงเมตรสามสิบเลยอ่าหมื่นเดียวแล้วก็ นี่ไซส์เอกลักษณ์ของพี่เกียงหมื่นห้าหมื่นแปดครับ วันนั้นผมนำเสนอคู่นี้ไปนะครับวัวน้องหน่อบ้านดอนมูลอำเภอท่างผา ที่วันนั้นตอนนั้นถ่ายแบบตะกุกตะกักนิดหนึ่งที่วันอังคารที่ผ่านมานะครับก็หลายท่านสนใจก็อยากจะเห็นชัดๆเนี่ยฮะก็ยังถ้ามายืนนิ่งๆก็ ตัวซ้ายมือสีงามแต่ก็ยังเล็กอยู่นะครับแต่ ขวามือนี่โอเคแล้วแม่สาวสองแม่ วัวบามั่นแจ่มๆคู่นี้น้องหน่อบ้านดอนมูลเปิดนะครับหมื่นห้าพันบาทราคาให้ต่อ สิบห้าดูนี้ ตัวนี้สีแบบงามจริงแม่สาวนะครับตัวนี้ไม่ถึงเมตรงัวน้อยอยู่นะครับส่วนตัวนี้เห็นไหมตัวนี้ก็ ไม่ชัดดีแล้ว นี่นะแบบนี้นะ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวดูคู่นี้ก่อนคู่นี้ก็งัวน้องหน่อเหมือนกันคู่หมื่นห้าแม่ท้องเอ็นเอ็นเนี่ย นะงัวไทยเมืองสูงประมาณเมตรสิบเซน นะครับคู่กับตัว คู่กับตีนตัวนี้ด้วยนะครับคู่หมื่นห้านะเนี่ย คู่นี้หมื่นห้า อ่า แม่สาวหนึ่งตัวแล้วก็แม่ท้องเอ็นเอ็นหนึ่งตัวหมื่นห้าเอา เอาคู่ไฮไลท์คู่นี้หมื่นห้าแม่สาวบามั่นสองตัว อืมเดี๋ยวเดี๋ยวดูจำๆเลยครับ เนี่ยทุกท่านคู่เนี้ย คู่เนี้ย ตัวนี้ได้นะเมตรสิบนะตัวหลังนี่ไม่ถึงเมตร หนึ่งหมื่นห้าพันบาทน้องหน่อบ้านดอนมูลอำเภอท่างผาครับ อ่าทุกท่านครับ ช่วงหลังนี้เจอเยอะเลยนะครับเล่เข้าตลาดแล้วก็เปิดราคากันแบบนี้ฮะ หลงผัดบ้านดอนมูลอำเภอท่างผานะครับแต่ว่าทาง ทางแพร่ทางโน้นยังสั่งวัวเล่แบบนี้เยอะอยู่นะครับวันก่อนก็บางนาที่ประจวบก็ โทรหาพี่ต้อมบอกว่าอยากจะได้เล่ใหญ่ๆแบบนี้นะครับ ตัวนี้พ่อผัดท่านเปิดหมื่นเก้า เล่แม่นี้นะครับดูแล้วกันฮะ <laughs> สูงถึงเมตรสามสิบห้า หรือว่าเมตรสี่เลยนะครับนี่ แม่เล่งามๆราคาหมื่นเก้า จบกันจริงแบบนี้อาจจะจบได้ประมาณสัก สิบหกสิบเจ็ดเท่านั้นนะครับตอนนี้นะอ้าว <laughs> แม่เปิดเปิดโรงเรียนแบบนี้เลยพี่ต้อมไหม ก็ เอ่อ ลองดูฮะ ราคาที่พ่อผัดท่านเปิดหมื่นเก้านะครับเปิดหมื่นเก้าแต่ว่ายังไม่มีผู้ให้ราคาเลยตัวนี้ อ่ะนี่นี่พ่อผัดท่านนี้แหละครับ อืม พ่อผัดนี่ท่านใดมีเล่พ่อผัดก็ยังซื้ออยู่นะมีเป็นคนเดียวแล้วที่ซื้อเล่ตอนนี้นอกนั้นถอยกันหมดตัวนี้หมื่นพัน ของพ่อผัดเหมือนกัน ตัวนี้หมื่นพัน อ่าส่วนเจ้าผอมเนี่ย เอ่อเก้าพันนะแบบนี้นะวัวลูกผสมสูงประมาณสักเมตรสิบนะครับอืมเอา ผมขึ้นเบอร์พ่อผัดไว้นะครับท่านใดมี เล่งามๆจะขายก็โทรหาพ่อผัดได้ฮะในพื้นที่จังหวัดน่านนี่นะครับ นี่น้องออสนะครับน้องออสนี่ไปตะเวนวัวจากทางกาดลำปางกาดเชียงรายมาขายที่นี่วันนี้ขายดีเลยขายบนรถนะครับได้หลายตัวเลยวันนี้นะครับ แล้วก็เป็นฉากสุดท้ายนะพี่น้องนะของตลาด ห้วยทางวันนี้กันครับ ไม่ค่อยยังไงอะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับวันนี้นะครับแล้วก็ เอ่อมีชาวบ้านเข้ามาบ้างเขียงเข้าซื้อบ้างนะครับก็ ถือว่าไม่ดีเท่าที่ควรนะครับไม่ดีเท่าที่ควรฮะ ไม่เหมือนวันอังคารที่กาดป่าหัดนะครับกาดป่าหัดนี่โหสุดยอดเลยวันอังคารที่ผ่านมานะครับ ในสี่ตลาดของจังหวัดน่านตอนนี้ถ้าขายดีจริงๆก็เป็น กาดป่าหัดที่เปิดวันอังคารที่อำเภอปัวนะครับ เอาละผมลาทุกท่านตรงนี้นะครับผม ตรงนี้นี่ซื้อกันแล้วนะนี่เขียงซื้อครับ เขียงซื้อเมื่อเช้า เมื่อเช้าพี่เต๋อพี่ตู่เปิดสองหมื่นกว่าขายจริงไม่ถึงสองหมื่นนะครับตอนนี้นะครับ เขียง เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าพี่น้องพี่ต้อมคนเห็นน่านขอบคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับ